น็อต วิศรุตลงรูปครอบครัวอบอุ่น แต่อุ๊ย ภาพสุดท้ายอดแซวไม่ได้จริงๆ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นมากๆ หลายคนนั้นหลงรักครอบครัวนี้ ชมพู่ อารยาและพ่อน็อต วิศรุต พร้อมกับทายาททั้ง 3 คน น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องเกล นอกจากเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาแล้ว ก็ยังได้เห็นความอบอุ่นจากญาติๆอีกด้วย เพราะว่าล่าสุดพวกเขาได้ยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันที่ออสเตรเลีย ต่างโพสต์โซเชียลเผยบรรยากาศดีๆ โมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆ ล่าสุดในวันนี้พ่อน็อตก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพครอบครัว แต่ก็หลุดโฟกัสภาพสุดท้ายที่แฟนคลับนั้นแห่กันแซวสนั่นเลยล่ะค่ะ ที่ชอบรูปสุดท้ายสุดๆเลยค่ะ พอปิดจ็อบ น่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ วิดวิว ขออนุญาตแซวรูปสุดท้าย 10 รูปดูอบอุ่นดีต่อใจเป็นต้น เป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆจริงๆเลยค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ